ตอนนี้รู้สึกว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ราคาหมูมันดิ่งลงเหวมาก ดิ่งเกิน คือตอนนี้ เกษตรกร รายย่อยคนไหนที่สายป่านไม่ยาวเนี่ย ยืนไม่ได้ เกษตรกรรายย่อยเนี่ยคือเขาก็ ที่ผ่านมาเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบปีเนี่ยซึ่งยังไม่มีบริษัทมหาชนมามาเปิดช็อปอยู่ตรงเนี้ยเขาก็พึ่งพาอาศัยกันระหว่างหนึ่งมีงานเขียง เขามาจับหมูในพื้นที่เพื่อจะไปส่งงานตามงานต่างๆทำให้ในการพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยเหมือนเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันก็คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าใครมี วัวค้าใครมี ไก่ค้าคือต่างคนต่างค้าขายซึ่งกันและกันมันมันก็เลยไปกันได้แต่พอทุกวันนี้เหมือนวัฏจักรหรือวงจรของมันเนี่ย มันสะดุดเพราะว่า ช็อปรายใหญ่เนี่ยคือดึงดึงลูกค้าดึง ปริมาณงานพวกนี้ปริมาณ สินค้าที่ที่ที่จะต้องจ่ายไปพวกนี้ไปอยู่ในช็อปเป็นเป็นซึ่งเป็นมหาชนซะส่วนใหญ่ทำให้พวกผมเนี่ยเดือดร้อนพื้นที่เนี่ยก็ก็เดือดร้อน ก็ฝากถึงผู้มีอำนาจใน Pig Board หรือผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับปากท้องของเกษตรกรคืออยากให้ ผู้ค้ารายใหญ่ซึ่งเป็นเจ้าของช็อปหนึ่ง สอง สาม สี่เจ้าของประเทศอันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ย คุณขายได้เปิดช็อปเปิดได้ไม่มีปัญหาไม่มีใครว่าคุณคุณจะเปิดร้อยช็อปในอำเภอเดียวก็ได้แต่ขอให้ราคาเนี่ยมันอิงกับต้นทุนในการผลิตคือแปดสิบสองปัจจุบันนี้คือแปดสิบสองก็คูณสองบวกอีกสิบบาทค่าดำเนินการ ถ้าคุณเปิดราคาเนี้ยกำไรก็เป็นของคุณอยู่แล้ว ชาวบ้านเขียงรายย่อยพวกผมก็จะมีที่เดินไม่ใช่ว่าคุณดั้มราคาเพื่อจะขาดทุนบริษัทใหญ่ขาดทุนหกเดือนหรือปีหนึ่งเขาอยู่ได้แต่ฟาร์มรายย่อยเนี่ย รอบเดียวคือสี่คือสี่เดือนห้าเดือนเนี่ย ถ้าถ้าขาดทุนก็คือ ล้มแบบล้มกระดานเลย คือพวกผมเลี้ยงหมูเนี่ยมันเป็นเลี้ยงเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียคือเป็นอาชีพของพวกผม แต่บริษัทใหญ่เขามาทำตลาดเพื่อที่จะเอาเงินรายได้พวกนั้น มาปันผลมาแจกจ่ายให้กับผู้ถือหุ้น พวกผมเนี่ยก็ยังว่าอาศัยว่าอาชีพเลี้ยงหมูเป็นอาชีพที่สามารถทำความยั่งยืนกับ ชีวิตของตัวเองในอนาคตและภายภาคหน้าได้ถ้าบริษัทใหญ่ๆคุณมีระบบธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการครับ